สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่าน เข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยเนาะครับเนาะ พอกันเมื่อนี้ ตอนเที่ยงๆอยู่กับปู่กว้างปักกลดครับพี่ครับผม ตาม แนวทางของปู่นะครับว่าหวดที่แล้วแห่งว่าปู่ บ่ได้มาหาปู่ครับพี่ครับผมบ่หัวปู่เพิ่นเข่าคือบ่นะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับปู่กว้างปักกลดวันนี้จะให้ตัวไหนครับพี่ครับผม เพราะว่า เลขเพิ่งออกไปเมื่อนี้วันที่หาเนาะบ่ฮู้ว่าปู่ใดคือบ่ใดครับพี่ครับบ่ฮู้ว่าปู่เลขเข้าคือบ่เข้านะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนี่ไปคักไปเนี่ยบ่ได้มาหาปู่จากหน่อย FC กับท่าทั่วประเทศ คือบ่ไปหาปู่แน่คือบ่ไปหาปู่แน่ว่าซั่นนะครับพี่ครับผม มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงปู่เลยเด้อครับเด้อก็ให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมครับ FC ครับ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ส่วนแนวทางของปู่จะเป็นตัวไหนวันนี้นะครับนอกไปฟังปู่ปฏิบัติสู่ฟังครับ FC ครับ นานๆที่มากกับบ่ได้มีของมาฝากมาตอนปู่ก็มีแต่น้ำมาถวายนะครับ FC ครับผม เอาน้ำมาถวายปู่เท่านั้นครับ FC ครับผมเอา ครับเนาะเอาก็แห่งว่า ฟังปู่ปฏิบัติสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับผม ฟังปู่ปฏิบัติสู่ฟังว่า มีเหตุการณ์อีหยังเกิดขึ้นบ่แล้วว่ามีแนวแปลกๆเกิดขึ้นบ่นะครับเนาะหลังจากบ่ได้มาหาปู่ตั้งดนครับ FC ครับผม โอ้แสดงว่ามีคนมาเทปูนให้ปู่อยู่ครับ FC ครับมีกันสาดออกมาเอาโอ่งแดงมาตั้ง นะครับเนาะคือสิเอาไว้ทะล่องน้ำฝนนั่นแหละครับ FC ครับ แต่ก่อนหันเทออกมาบ่หลายครับ FC ครับมีโอ่งแดงมาตั้งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะก็คือสิมีผู้มีโชคดีอยู่ครับ FC ครับ ครับผม ความฝันถึก สองตัวบ่ครับอยู่ซี่ครับงวดที่มานอนอยู่กับปูนะครับเนาะแต่สมัยตะกอนนี่พอไว้เห็นไปนอนอยู่ทั่วที่ครับอยู่ซี่ครับไปน้ำวัดไปน้ำหลายหม่องหลายบอน ครับอยู่ซี่ครับไปหา ปูใดกับไปนอนน้ำปูนั่นนะครับเนาะ เป็นคนเล่ร่อนครับอยู่ซี่ครับเอาไว้หายนะครับเนาะ เป็นคนเล่ร่อนครับอยู่ซี่ครับ ไปเรื่อยๆเนาะครับว่าบ่มีจุดหมายปลายทางนะแต่ก่อนนะครับพี่ครับ บ่มีจุดหมายปลายทาง ไปใส่นอนหันคำใส่นอนหันนอนในปั๊มแน่นอนใส่แน่นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วครับพี่ครับมีหมองอยู่หมองนอนแล้ว ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่เพิ่นให้ความสนใจนะครับให้ความอนุเคราะห์พอสวัยมาตลอดผู้เฒ่าพารวยนี่มาตลอดครับพี่ครับ ความอนุเคราะห์ของท่านนะครับเนาะให้ มีที่อยู่ แล้วก็ มีพอได้กินได้ใส่นะครับพี่ซี่ครับผม ว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจพอสวยไว้ตลอดบุญคุณ ที่ FC เข้ามาชมคลิปบางคนชมจนจบนะครับเนาะ ชมจนจบ กัน โฆษณาเพิ่นก็บ่ข้ามให้เพิ่นว่าการทำ YouTube นี่ได้นำโฆษณาซั่นว่าคันไปข้ามโฆษณาเพิ่นก็บ่ได้จักสลึงคลิปนึงหันได้บ่ สลึงนึง50ตังค์จังซี่นะครับพี่ครับได้หลายคลิปร่วมๆกันเนาะครับหลายคนเบิ่งนะครับเนาะบางคนนี่บ่ได้เพราะ สลึงเด้ครับ ได้10สตางค์20สตางค์จังซี่นะครับพี่ครับผมหลายคนร่วมกันเขาแล้วก็เลยเป็น2บาท3บาทนะครับคันเป็น หมื่นคนก็จะได้10บาทจังซั่นนะครับพี่ครับ เขามาเบิ่งในหลายบ่ข้ามโฆษณาเด้ครับคันข้ามโฆษณาเลยก็ได้บ่กี่ตังค์4ตังค์5ตังค์จังซั่นนะครับพี่ครับผมอันนี้คือ เป็นที่รายได้มาเนาะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ เขามาชมคลิปเนาะครับนะบ่ข้ามโฆษณาของพอสวัยนะครับ FC ครับขอบบุญขอบคุณในหลายครับเอาแนวทางของปู่มื้อนี้สิเป็นตัวใดครับ FC ครับไปฟังปู่กับนางขาเด้อครับเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าได้เอาน้ำมาถวายปู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เอาน้ำมาถวายปู่ครับ FC ครับ เอาบัดนี้แอดกะสีเอาน้ำไปก่อนนะครับเด้อ FC ก็ ชม อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวสิค่อยสิมายก กล้องไปที่หลังไปหาปู่นะครับเนาะเอาน้ำไปหาปู่ก่อนครับผม
น้ำดื่ม
สีคือกัน ไปเอาที่เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันนั่นวะแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ปูโอ้ยเอาไว้ ปวดขา เมื่อสายน้ำเลยปูวันนี้นะ
บ่ได้ยินดอกว่าค่อย
ที่เมื่อสายน้ำเลยนะปู
ต้องห้องเพลงแห้ง
ห้องเสียงเดียว ปูไม่ได้ยิน
บ่ได้ยิน ไปครับพี่ซี่ครับไปหาปู่ครับวันนี้ครับพี่ซี่ครับ
เพิ่น บ่ได้ละ ซุมเก่าออกไปเบิดแล้วบอกว่าคันพอแล้วออกไปเด้อเช้าจะบ่ได้เก็บคืนได้ว่าซั่นซุมพอแล้วว่าจะหรอก
บ่เป็นงูบ่เป็นงูใหญ่บ่ปูทั้งเทิงนี่
อันนี้มีเพิ่นได้รับบุญนี่ก็ได้
ครับผม ครับ
ก็ดีละ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เออ
ถวายน้ำปู่ก่อนครับผม โอ้ซื้อสองหม่องหม่องเดียวกันซื้อสองคนหม่องเดียวกัน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สเปสัตตาสุเกตาหุตุสปปะธรรมาอุปปตาจปะสังกปาตุยังโหตุสปะทางนั้นจะเจ ท่านทั้งหลายยินดีในทานขอให้ท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งความสุขประการไม่ว่าชาติที่ราชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจงนึกความพ้นทุกข์จงมรณสุขวริพานโคตรกังนานนเถิ
สาธุ
ด อิดังปฏิดังตุมังเจปเมวัจปิจตุสปิปริสังปาจันโตปรโสจตามณิโสติระโสจตาสปิติโยวัจจันโตสัพพโลกเวทาสตุมาเตภวัตวันตรายโยเกติกายโกภวะอภิวาทนาสิริสริจังพุทธาปจายโรจัตโรมาวาสันติอาโยโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุ ครับ เป็นจังไหนปูงวดที่แล้ว
โอ้ยเขาบ่โตแต่ว่าหังบ่ได้
โอ้เป็นจัง
มันจะอยู่คนละหม่อง
โอ้มันอยู่คนละหม่อง
7 6 3 3 3 0 3 0หยังอ่ะ305หรือ30หยังบ่ล่ะ
โอ้
บ่ได้
บ่ได้เขาบ่ทั้งบนทั้งล่างบ่ได้
มันมาแต่ละหลายตัว
ครับ
มันมาห่อโปยเขาให้เขาปัญญาอ่อน ให้เขาปัญญาอ่อน วันนี้ก็มาอีกแล้ววันนี้ก็ได้
ครับผม
มาอีกแล้ว
แต่ว่าบ่มาแบบเก่าดอก
โอ้มาแบบไหนปูบัดนี้
มา02
โอ้ตัวเลยบัดนี้
เอาตัวเดียวละ เอาอะไรตัวละลางนะ
ลางตั้งหาก
ลาง02แต่ว่าจากแมนบ่แมนมันบอกตัวเดียว
ไอ้มาบอก
ผู้หญิงบอกคือเก่า มัน บอกมือ คืนวานนี่เด้ บอกมือคืนวานนี่ จักเป็นได02ตัวเดียวละ ลาง
ลางเน้นลางไปก่อนครับพี่ซี่ครับ
บ่คือแต่เก่ายังวะ
ครับ
แต่เก่าคาดว่าจะได้จังสั้น
โอ้
เฮ็ดไปจังซี่โหหลายปีแล้ว บักแป30ปีแล้ว
ครับ
เฮ็ดเรื่องมื้อเนี่ย บอกว่าสิย้ายหนี ย้ายออกจะได้ไป เขาก็บอกว่าจะย้าย ย้ายปัญญาน่ะ
ครับผม
เคยเดินดำเนินดิ เคยดำเนินมาแล้วย้าย เว้ยมัน บางนาบางลามันก็บ่ไหวแล้วว่าจะหรอก
อืม
บ่เป็นบ่ได้บังเขาว่าปัญญาปึกซื่อๆเขาว่า
โอ้
ปึก
บึก
บ่ว่าจะปึกแล้วมันถึกปุ่นแล้วว่าจะหรอก มันถึกปุ่นแล้วว่าจะหรอก
ปาดตัวเดียวโคโลเลยเบ็ดเดียวเลยบาทนี่
บ่มีทางหลีกนะ
ต้องมี
บ่มีทางหลีก
บ่มีทางหลีกแล้วปู
ตึมเลยนะ
ประวัติบ่มีตัวอื่นนะ
เออ
คันเสียก็เสียหลาย
เออ
คันได้ก็ได้หลายเพราะเป็นเลขตัวเดียว
ครับผม
ลาง
อืม
เน้นล่างพร้อม
เน้นล่างตัวเดียว
ลาง แต่ว่าจะเสียแต่ป่าหลายอะไร
อืม
แต่มันหลอก เนาะ 402มันต้องบ่ได้ดิ
โอ้
นั่น
อืมอืม
บ่จะไปเขียนจะไปเขียน
โอ้โห
บ่แม่น
บ่แม่น
หมายถึงซื่อ
ครับหมายถึงคือ
จะ
โอ้พูดถึง
ไปเขียน 02 ตัวเดียวนั่นละ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาเด้อ
เออ
มึงเลยมาสองเที่ยกะเป็นเจ้าบุญก็เจ้าอยู่
ฟังเหรอ ครับผมอืม
เจ้าบุญก็เจ้าอยู่
ครับ
บอกว่าเลขควายดี มันหมุนเนี่ยได้ว่าสนอก
เออ
อ่า
เจ้าคณะ ตำบลบ่เมืองเลยผู้หนึ่ง
เออ
หมุนได้เลยว่าสนอก
ครับ
มันเป็นแล้วสั่น มันมาบอกกันหน่อยโตเนี่ย
อืม
ต้องเทียบมันน่ะต้องเทียบมันก็โกงแปะเลยว่าสั่นต้องเทียบมันก็หมุนเลยว่าสั่น
ครับผม
เจ้าเขียวจะอะไรไปเสียไหนวะ
อืม
ศูนย์เนี่ยเป็นหนึ่งได้หกเป็นเก้าได้
อ่า
คันมาหาเป็นหกระวังคันมาหกเป็นเก้าบอกก็ได้
ครับ
คันมาหนึ่งกับศูนย์ระวังไว้โลด
ศูนย์เป็น
อืม
ไม่ผิด
หนึ่งได้
คันจนว่าสองน้ำหนากันหลังจะบ้มเป่า
เออ
บอกกับเจ้า
ครับ
วังจุดก่อนกะ
อืม
กับเจ้าค่ายได้อยู่ดอก
เออ
โอ้
เจ้าใครดอก
อืม
บางหนึ่งบ่มาบางหนึ่งกันมากเสียนแล้ว
อ่าได้อยู่
โอ้ <laughs> เออ
มันให้เลขหกตัวเลยหกตัวเจ็ดตัวบ่ได้
ครับ
ป้า
ป้าตัว
ออกบัดทุกตัวบัดนี้
เออแต่มันกัด
มีเบิดทั้งล่างทั้งบน ก็7 7 9 9 7บ่
อืม ครับผม
ครับผม
79กับอัน03
ครับ
ออกบัดทุกตัวหังบ่ได้
603
เออ
บ่ได้มาเจ็ดตัวบัด
เออ <laughs> จักสิเอาใส่ตัวไหนวะดิ
ได้ยาก
อืม
ก็ได้มาเท่านี้แล้ว
ครับ
โอ้งวดที่ผ่าน
อืม
เท่านี้แล้ว
มา
เออ
จะให้เลขประจำมาได้ก็อยู่จักกับ
60379
เขาได้
อืม
ไปกายที่ไปก่อนที่ถวาย
ครับผม
ไปคำชะโนด
แมนครับผม
โอ้
พวกการอยู่ทางนั้นนะ
อืม
อยู่ทางพวกพี่บ้านที่ผู้บอกอยู่ใต้ถนนเนี่ย
อ่า
ใต้ถนนค่ะปู
เราก็ว่าเราเป็นฤาษีทางบ่ว่าซื้อ
ครับ
ฤาษีโอ้ยบ่ได้เอาดอกไม้บ่บูชาบ่มีกันโอ้ยเพราะฉะนั้นบ่บูชาก็ได้หลายบ่แห้งก็จะรับบ่ไหวว่าซั่น
ครับเออ
พวกมันว่า
เออ
เมื่อบอกอย่างว่าบ่ดอกต้นนาวจุบเจียเลขกัน เลขลอตเตอรี่น่ะ
เออ
ตัวไหนล่ะปู
เลขกัน ออกเลขกัน เขาเลขหนาเนาะ
ครับผม
อย่างว่า2 3 4บ่เฮ้ย4 3 4 5บ่แต่ผลว่า
ครับผมอืม
จะได้ก็รู้จักว่าจะดอกโคมาบัดนี้ ก็คือรีแต่บ่จะดอกก็บ่ได้บอกบ่ส่งข่าวไปนี่เด้อว่าบ่ได้บอกไปว่ารู้จักอยู่จันตาลตามโคราชนะ
เออ ครับ ครับอืม <laughs>
รู้จักอยู่
ครับผม
ป้าโทษอันนี้บ่เป็นแนว
เออ
เล่นๆตัว
<laughs>
รู้จักบ่ตัวดีว่านี่ล่ะ
ครับผมอืม
เดี๋ยวนี้มันจาก รถจากลาดตัว
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
ครับ
จะว่าก็บอกอยู่ ผมราชกรเด้อปีนี้ปีบ่ค่อยดีไปได้ปีบ่ลงนี่เนาะปีเนาะ
ครับผม
มาลงค่ะปู
มาเทาะมาลงโอ้ไม่ใช่7วันที่89แล้วตัวนี้
หืม
อืม
89 19 90ตัวอายุอ่ะ
เท่าไหรกับปู
เท่าไหร่นะปู
89 90เลยสิเข้า90แล้วอายุ
โอ
โอ
89 พี่น้
้
้
อง89
อายุนะ
เออ
โห
90 9 8 9
แต่ว่าจิตใจก็ยังแข็งแรงอยู่หรอก
โอ้ที่เขา 90แล้ว
ที่ยังได้คือคักอยู่
ป้าด
โอ
จิต้ใจยังแข็งแรงเห็นยังได้บัด
ครับอืมครับผม
ไม่ใช่เข้า90แล้ว
โอ
อื
เกิดปีพ.ศ. 78
โอ้ ฟังเอาเด้อ FC ครับผม
78
มันสิได้ มันสิเก่า 90 แล้วเนาะ
ครับผม
แต่น้องก็ได้ 84 แล้ว 86 แล้วน้องอะ น้องชายอะ
ครับผม
86 แล้ว ป่วยไปเฮ็ดให้ก็เลยเซา
ครับ